อาม่ามาแล้ว
อาม่าเหรอ
อาม่ามาแล้ว
กินก่อนก็ได้ กินก่อนก็ได้
อร่อยไหม อร่อยอร่อยต้องทำยังไง กูดเออ อืม โอ้ยกินอร่อยอร่อยกินหน้าอร่อย อืม ตักคำเล็กๆสิลูกอย่าตักคำใหญ่เดี๋ยวมันติดคอ อืม กินคำเล็ก
เก็บไว้พอแล้วไปกินที่บ้านนะไหม
ๆอ่าเดี๋ยวให้กินอีกสองคำนะ เดี๋ยวป้าต้องขับรถละ อ่าหนึ่ง
เดี๋ยวไปกินต่อที่บางประกอบ
โอเค คำสุดท้ายเอาไป
เดี๋ยวไปกินต่อที่ตลาดบางประกอบลูก
สองอ่าโอเคเก็บช้อนอ่ะจิ้มไว้จิ้มไว้จิ้มไว้ก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวป้าเก็บเองโอเคเก่งมากมาหามาก
นะ มามากินน้ำ
บ๊ายบาย